กูปิดหน้าต่างเลยจังหวะนี้
เนี่ยเกาะข้างหลังเราเลยเองเรามาดูแผนที่ใกล้ๆกันเลย
ไปเลยเพื่อน
หัน เรือ
Let's go หันไปทางไหน ทางซ้ายไหม
เอาของยัดตัวแป๊บเมื่อกี้ตายของหายหมดเลย
ซ้ายหรือขวาหันไปทางไหนดี
ข้างหลังเราเลยอะ
หันไปทางซ้ายง่ายกว่า
เออก่อนนั้นเลย
ก่อนไหนอ่ะ หลังโขดหินเนี่ยนะ
นะ ชนเกาะไหมนะ
ไปเลยแบ็คพูของข้า
<laughs> จะโจมไปรอบแล้ว
<laughs> ไปปล่อยใบเรือได้
เราตรงไป
หันต้องหันไปทางไหนวะ
เนี่ยเกาะข้างหน้าเราเลยเนี่ยอย่างใกล้บอสเหรอ
เฮ้ยโอ้ยก่อยเฮี้ยนี่อีกแล้วเหรอ
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ไอ้แดงๆกูไม่ชอบเลยอ่ะ
อันนั้นบอส ตีไปตีมาจะได้กุญแจก็ได้นะมันก็หีบ
นี่มันมีไอ้รูปปั้นอะไรแดงๆว่าเมื่อก่อนเอ้ยอีกคราวที่เล่นคนเดียวมันมีอยู่รูปปั้นแดงๆที่มันตีแล้วมันจะแยกตัวได้อะ แล้วมันก็กลับมาที่เดิม
อ๋อ สงสารกระดูกตัวเมื่อกี้จังเลย เมื่อกี้บอสมันเดินหลบแล้วไปยิงมาโดนตัวข้างหลังพอดีอะ
มันจะเป็นรูปปั้นยังไงว่ามันเป็นรูปปั้นฝังอยู่ใต้ทะเลแล้วพอไปอยู่ใกล้ๆเลือดมันจะลดอ่ะ
อ่าหมดสุด
อุ้ยยิงเข้าหัวเลยเนี่ย เฮ้ยมันกินถั่วเซียนมันกินถั่วเซียนนี่
ใช่ เพิ่มเลือดตัวเอง
เออสนหมดแล้ว
ไม่ได้ตีหรอก ได้นะเนี่ย
ไม่ได้เฮียเลย
ได้ได้ได้
หัวกะโหลกอ่ะ
ใช่ เออ
เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวววับ อ๋อโห
อ๋อกุญแจ
แบงค์
อุ้ยก็ดีนะของฟรี เอาขึ้นเรือเลย เนี่ย จะเอาไปไหมไอ้กุญแจเนี่ยเราไม่มีกล่องไว้นะ
เก็บไว้ก็ได้นะ
เราออกเกมก็หายอยู่ดีอะ
แล้วถ้าเผื่อเจอออกเกมหายก็ช่างมันไงแต่ถ้าเผื่อเจอแล้วไม่มีกุญแจนี่แย่ ก็เก็บไว้ก่อน
กลับมาเอาก่อนนี่ไง
<laughs> มันคงจะอยู่ไม่หรอก
เก็บไว้ก่อนก็ได้ ก็เจอไปอันแล้วแต่เขาไม่มีกล่องอะ
กล่องมันหายากไปละ
เออที่จริงมันก็ซื้อ quest นะแต่ quest มันแพงมาก quest มันแพงมาก
เฮ้ยมันแพงมาก
เลย
เออทิ้งไว้นั่นแหละ
ยังไม่ได้ขุดเลยนะ
ใช่เรายังไม่ได้ขุดไปขุดก่อน
ไอ้ แมนตอนเช้านี่คือแมน
ตาไม่บอด
โอ้วันนี้ก็ได้หลายร้อยนะ
<laughs> จะ1,000แล้วเนี่ย และเสริมก็ quest ไปอีกอ่ะ เฮ้ย ไอ้ห่าตกใจหมด
ไม่ไม่ถ้าเกิดเราทำของ quest อะจนเราปลดล็อกถึงเลเวล15เราสามารถซื้อ quest พิเศษได้ อุ้ย
อะไร เฮ้ย อะไร
ตัวระเบิด
นึกว่าเรือระเบิดเชี่ยนี่
ขุดยังอะ
เดี๋ยว ยังไม่ได้ขุดแผนที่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 จ้ามันอยู่ตรงปลายเกาะโขดหินตรง อ้าว ตรงนี้เลยนี่หว่า
นึกว่าเกาะมันนิดเดียวนะอยู่ข้างเกาะนี่หว่า
อยู่ตรงนี้เลย อ้าว ขุดไปเจอพอดีเลย
โอ้โห หีบทุกถูก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เองได้เวลเท่าไหร่แล้วไอ้ทำ mission พวกเนี้ย
ห้ามั้งไม่รู้ได้ลืม
อ่ะปล่อยให้15ดิจะได้ทำ mission พิเศษ
ปึ๊บได้แล้ว นี่กล่องอะไรกล่องอาหารนี่
กล่องอาหารกล่องไม้
ข้างบนมีอะไรบ้าไปดูเด้ไปดูเด้
ข้างหลังเราเป็นเรือผีอยู่ลำนึง
เราไม่บวกเราไม่บวกไม่พร้อมไม่พร้อม
ไม่บัว
เดี๋ยวแตก แตกสองคนนี่ยุ่งเลยนะ หัวกะโหลกสีหัวหรือเปล่าตอนนี้ แก้วแล้วก็อะไรอะ
เฮ้ยลงไงวะ
ของทองแดงกล่องไอหีบกากากแล้วก็หีบ ใช้ได้อยู่สองหีบ หีบกากากหนึ่งหีบโอ้โหแบงค์
ปัก quest ต่อไปเลยเพื่อน
ปักต่อไปเลยใช่ไหม นี่เราจะไม่ไปขายมันก่อนจริงดิ
เอ้ยเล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 ย ขอ quest ขุด quest ขุด โอ้โหอีกสองกล่องอีกแล้ว
มึง double นะมึง
เกียรหา
ชอบเบิ้ลโอ้โหเหี้ยเกาะนี้แม่งธนูชัดๆเหี้ยเกาะโดต้าไอ้เหี้ย
ดับเบิล ดับเบิล yes เกาะโลทา
เกาะโดต้าแล้วมึงทำเกาะแยกมาทำพ่อมึงเหรอแล้วมึงมาอยู่ซะเกาะเล็กเลยเหี้ย เกาะไหนใกล้สุดวะ
ยังไม่เจอเลย
มีหักสุดปอกแล้ว
โอเคจะเห็นเลย เกาะข้างหน้าเรา
โอเคเอาคืนแป๊บ
นี่เลยใช่ไหม ใช่ไหม
สมอลงก่อนปะล่ะ
เออเกาะนี้แหละ ไม่ต้องจะเพิ่งเอาสมองลงนะครับ นี่ตีเข้าตีเข้าอีก สมอลงเลย
ตูม ทำดีมากซันนี่
สัน
มีไก่ด้วย
เฮ้ยเรืออะไรวะ
ฮะ อะไรแบงค์อะไร
เรือคนเหรอ
อะไรอะไร
เรือคนนะเพื่อนข้างหลังเราอะสี่คนซะด้วยนะ
เออ
นู่นนะ
เออแบงค์
ก็ ยังไงดีอะ
ไปขายก่อนไหม
โอ้ย ไม่ไหวละเป็นลม ได้อยู่มั้งอยู่ไกลอยู่
กลัวมันจะหันมาทางนี้นี่ เดี๋ยวดูมันก่อนว่ามันจะหักไปทางไหน
เรารีบไป เรารีบไปขุดเลย เฮ้ย
มันเลาะไปทางนู้นแต่ถ้ามันเลาะมาทางนู้นมันก็จะวนมาอยู่แถวๆนี้มันก็
เรารีบไปขุดดีกว่าเพื่อน
จะเห็น เออไปขุดเลยเดี๋ยวเฝ้าให้ <laughs> เดี๋ยวเฝ้าก่อน
โอเค
เฮ้ยกูเห็นอะไรแดง
ก็ของฟรีไง
อันนี้มันนี่อ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อาจจะบนีนะ
กูว่าแล้วเนี่ยมันนี่
ตายแล้วตายอีก ตายแล้วตายอีก
ทำไมมันไม่มีเล่นเซิร์ฟ VIP วะ โอเคมันไม่มาทางเราเพื่อนมันไปทางขวานู่น
โอ้ยเจอเรื่อง
มันไปทางแสงอ๋อมันไปหาแสง
จริง เพราะว่าถ้าเกิดปกตินี่พวกเล่นสี่คนมันเห็นเรือเล็กนี่คือจะเอาให้ได้เลย
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ยเชี่ยนี่ปืนใหญ่เกือบแล้วไม่เล่า ต้องคอยดูมันว่ะ รีบไปขายก่อนนะเพื่อนฮะจบก่อนนี่ไปขายกันไหมรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วอ่ะ
มันไปทางไหนอะ แล้วเหลือ quest นะ quest สุดท้ายแล้วเอาใหม่เนี่ยเหลือก่อนเนาะแล้วก็อีก quest หนึ่ง
ใช่เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
ไปทางไหนแล้ว มากับมั้ง
มันหันเรือ
โอ้ยมันอยู่ตรง
อ๋อมันหันเรือกลับมันหันเรือกลับ
นั้นเลย ใช่ไม่ได้ทำทางเราไปเลย
แต่ก็กลัวเหมือนกันนะ
กลัวเหมือนกันได้ไปทาง
ไปขายก่อนไม่ไรอย่างนั้นอ่ะ
ขายมันก็ได้
เออ
ข้างหน้าปะไม่ใช่ mark แป๊บก่อนไหนวะ จะไปไหนดีอะมันใกล้สุดอะ
ไกลสุดแต่ผ่านมันกูก็ไม่เอานะมันยิงได้
ใช่ก็เหมือนจะมีแต่ผ่านมาทางนั้นเอ๊ะเรามาดูดิ
ก็นี่ไง
ไอ้เกาะต่อ อันไหนเนี่ย
เอาโพสอะ
ก็ต้องเอาไปใกล้ๆมันนะ อายุมันเหมือนมันจะจอดเรือ
ไม่เราหัก ไปข้างหลังเลย เรากลับหันหลังไปเลยเพื่อน เอาโพส มันอยู่ซ้ายหรือไม่เราไปขวา ใช่ ใช่ใช่แต่ถ้าไม่มันผ่านแล้วมันติดกันเลย ไม่ต้องไปเยอะเลย ไม่ต้องได้อยู่ ไปที่เลย ผ่านมันผ่านมันผ่านมันต้องอ้อมไปไม่อยากผ่านมันมันยิง
มาสี่คนนะ
กี่คนไม่รู้แต่เรือใหญ่อย่างนั้นกูก็ไม่อยากผ่านเหมือนกันแหละ
อุ้ยแต่ของเยอะอยู่นะ
ของเยอะดิกูต้องบอกอยากให้ไปขายเนี่ย
ไม่ได้ของมันอะ
เราก็เยอะไม่แพ้กันหรอกแต่ว่าถ้าแตกไปก็ไม่คุ้มนะ
แต่ก็ไม่น่าสู้หรอกเหลือสี่สู้เลยเหลือสอง หนีดีกว่า
อืม
ถ้าเกิดเล่นคนเดียวแล้วเจอเรือหนึ่งนี่ก็ ยากอยู่แล้ว
ซ้ายไหม ซ้ายไหม ขวาเนี่ยวะ ขวานะ ขวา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  ไม่รู้เลยโอ้ยเหี้ย อยู่ไกลเลย คิดดีแล้วเนี่ย คิดดีแล้วซ้ายมือนะวันนี้เขาไปเรื่อยวะ
อ๋อมันหุบธงอยู่ได้อยู่
แต่ถ้ามันจะไล่เราทวนลมเลยนะ
เก็บไป ใช่ทวนลมเลยรอดเลยก็รอด มั่นใจในเรือเล็ก
ว่าเรือเล็กแม่งเล่นง่าย
เล่นคนเดียวยังไม่เจอเรือสี่เลย เอาไปเรือลงไว้เต็มที่เลยไหมเผื่อ
อือฮึ ยิงตัวเองขึ้นเกาะเลยไหม
อยู่บนเรือก็ได้เป็นคน
ไม่เอาดีกว่าเหี้ยเสียงมันดัง ตอนนี้หัวกะโหลกกระซิบข้างหูแล้วมึงตายมึงตายตายแน่ตาย ไม่จำเป็นอย่ายิงนะเพื่อน
อือฮะ
ได้ยินหมดเลยนะ โหแวววับมากเรือมัน ไม่บวกนะเว้ย กูหันพวงมาลัยขวาไว้เต็มกำลังเลยดีไหมเนี่ย
ได้ละกูได้ละโอ้กอง
โอ้เรือโคตรคงเคงอะ อะไรวะ
quest complete เสร็จเลขหนึ่งหรือสองจริงมันเลย
โอ้ย
มิส
กูยิงโขดหินทำไมนี่ เออ ไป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 เอาโพสไอ้เหี้ยไป กูหักขวาไปแล้ว
แล้วเหลืออีกหนึ่ง quest ใช่ไหมที่เองอะ
ช่างแม่งก่อนนี้ ไปเอาพด ไปคุมแผนที่หน่อยกูเสียวหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูเครียดมากเลยตอนนี้กูเครียดมากเลยเว้ยไอ้เหี้ยเงินเต็มลำเลยสัส
หลายบาทอยู่
หักขวาอีกไหม
ห่างอีกเยอะเลย
โอเคโอเค พอยัง
ยัง พอละพอละพอละ โอเคตรงเลย
ตรงเลยเลี้ยวซ้ายหน่อยโขดหินเต็มหน้าเลยนะเหี้ย ยังไงวะเดี๋ยวไปแค่ ประมาณนี้ มองอย่างไรอยู่ซื่อๆ โอเคผมหักขวาอีกหน่อยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวหาโขดหินเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวโขดหินเยอะนะใจเย็นออกเรือห้ามใจร้อน โอ้โหแสงโคตรสวยไอ้เหี้ย
เกาะบอส
แสงสีม่วงอ่ะแสงเหนือโคตรสวยเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้เหรอ่ะ
แคปไปทำวอลเปเปอร์ <laughs> สวยชิบหายเลย
แต่ว่าเมฆพายุมันบังอยู่ส่วนหนึ่งอะเสียดาย
ไม่ให้เขาเรียกว่าจุดโดดเด่นทางศิลปะไงเพื่อน
ถ่ายแล้วลงเรื่องราวเช้านี้ ถ่ายแต่เกมสวย
นี่ <laughs> stream cap แบบจืด เสียงยังจืดเลยอ่ะหักขวาอีกว่า ไปกล่องหน้านี้แล้วนี่
ถอยถอย ใช่
ไฟติดเต็มกอเลยเพื่อนไม่กลัวแล้วไม่กลัวผี อยากเร็วกว่านี้อ่ะ
สองลำเลยมัน
ฮะ
หนึ่งสองสองลำเรือเล็กหนึ่งลำแล้วก็เรือใหญ่หนึ่งลำแล้วก็เรือผีหนึ่งลำใช่
ทางไหนทางขวาทางขวานู่นนะ มันตีเรือผีอยู่เปล่า
เรือเล็กก็ตีกับเรือผี เรือใหญ่เหมือนจะเจม เหมือนนะ
เอ้ยเรือใหญ่เรือลำนั้นที่เราเพิ่งผ่านมันมาเนี่ยว่า
ใช่
เรือผีสวยว่ะ
เรือเล็กหนีไปแล้ว เรือผีมันจะเป็นนีออนกันนะ เรือเล็กหนีอย่างเร็วเลย
ทวนลมทวนลม
<laughs> ยังเร็วอะ
ทวนลมทวนลม
อุ้ย
อะไร
ไม่ทำไมเรือเป็นกันนะ
อย่าพูดให้กูระแวง
เมื่อกี้เรือใหญ่มันดิฟไง
เริ่มระแวงแล้วนะแบงค์มึงพูดอะไรแต่อย่างเนี่ย เฮ้ยมีแสงตรงนู้นด้วยอะแสงพุ่งอะแต่เป็นแสงสีทองว่ะ
ไงอะ
ซ้ายมือ
อ๋อน่าจะเป็นของ แต่รู้สึกเหมือนเขาจะ
สมอนสมอนสมอสมอสมอ
ก็
หักขวาหน่อย ไปเลยไอ้เหี้ยกูไปเอาอัญมณีก่อนเลยอย่างแรก
ไปเลย
นี่เป็นไงล่ะ
ไปบนเรือแป๊บ
คำนวณไปแล้วนี่ล่ะหักขวาหน่อยนึง เก่ง อัญมณีขายให้ใครวะ แม่มดเหรอ
ไม่รู้ ไม่ไอตัวทองปะ ก็ลองไปดูก่อน
เอ้ยขายใครเนี่ย เต็นท์ตรงนี้เลยเนี่ย
1,000
2,000
โอ้โหสีแดง2,000
มันมีสองสีเหรอ
ใช่เราได้มา2 เมตรอะสีแดงแล้วก็สีฟ้า อยากเก็บไหมไอ้กล่องที่ลุกๆเนี่ย
กล่องอะไรนะ
ทองทองที่พุ่งออกมาอยู่
ไม่อยากอะ <laughs> กูว่าคนไปเยอะแน่เลย
รู้สึกว่าถ้าเกิดเราเก็บเดี๋ยวเราจะโดน mark ไม่ใช่เหรอ
ใช่ โอ้โหอะไรอะ โกโฮเด้นเลเวล 9เลย
แล้วกล่องรู้สึกว่าไปขายที่ไม่ใช่กล่องนี้ปะ
ไม่รู้อะแล้วหัวกะโหลกได้ขายใครวะ
กระดูกขายไปหมดอะ
แม่มดที่ไหนเนี่ยกูหาแม่มดไม่เจอ อยู่บนเขาแน่เลยตายเลย กูต้องหาเต็นท์มืดๆ <laughs> อยู่บนเขาเหรอวะ
ไม่ข้างล่าง
อ้าวแล้วกูขึ้นมาบนเขาทำไมนี่
หรือว่ามันไม่มีแม่มดวะนี่ไงอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย นี่ข้างล่าง
อ๋อเป็นลูกตาอ๋อกูต้องดูสัญลักษณ์กิวอย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่ดูแต่เต็นท์ โอ้ยตายสวัสดีครับแม่มด โอ้ยเฮีย
น่าจะพันขึ้นนะ ประมาณ900
900ก็ยังถือว่ายังอยู่ในหลัก เกณฑ์พันขึ้น กล่องนี่ขายใครขายไอ้เฮียนี่ใกล้ๆเลย
ใช่
มันจะมีเลเวลของแต่ละกิลด์อยู่เหรอ
ใช่ถ้าเกิดเราทำเลเวลถึงปลดล็อกอะถ้าเกิดเราซื้อธงมาได้อะเราจะได้รับ quest พิเศษ
900กล่องนี้900เหมือนกัน กล่องฟรี900เยี่ยมว่ะ
เขากล่องวางไว้
อ้าว ไม่เป็นไรเอาออกไปกัน โอเคงั้นแม่งยังไปเอาของลงมาเดี๋ยวเขาเอาไปขาย แม่มดจ๋าผมเอาหัวกะโหลกมาสว่าง จ้าจ้า แต่ละกิ้วรับของไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวทำ quest ไม่หมดแล้วก็ไปตีบอสอะที่เกียจอ่าน30อะ
โหกล่องไอ้เหี้ยกล่องยังกากเลย
ของกากา ถ้าเกิดเรือใช้น้ำมันก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันหรอก
ใช่
ไอ้อะไรคูณสอง
กล่องคูณสองส่งไปสองอันไง มันเหมือนกันสองกล่องใช่ไหมล่ะ หมดยังอะ ยังเหลือถ้วยอัคนีอีกนี่
ยัง
อันนี้ไปขายที่ขายวะเนี่ย
ขายก็ได้ทองแล้ว
อ๋อขายที่เดียวกันเลยกับกล่อง ดูนี่ได้เท่าไหร่
121
ยังแพงกว่ากล่องอีกไอ้เหี้ย เรามีตังค์10,000 กว่าแล้ว
เหลืออีกถ้วย
เอาถ้วยอัคนีมา
กุญแจนี่ขายได้ป่าวะหรือว่าไม่ได้น่าจะไม่ได้
ถ้าขายได้ก็ดีดิ
ขายได้ก็ขายเถอะ
ลองเอามาดิ
เราเพิ่งเล่นได้แค่นี้เองอะ
เผื่อเอามาขายกับไอ้กิวหานี่ได้
เราเพิ่งเล่นได้แค่นี้เองจะรีบไปเอา ปลดล็อกชุดไฟครับ
106มันยังไม่มีคนไปเอากล่องมาอีกเหรอ แต่ตอนนี้กูรู้สึก โล่งมากเลย
จะไปเอาไหม
<laughs> สบายใจมากเลยจะไปเอาก็ไปเอาได้แล้วตอนนี้คือแบบไม่มีอะไรต้องพะวงแล้วอะมีแต่ชีวิตตัวเองอะ
เฮ้ยมันยิงปืนอยู่ข้างหลังเลยดีกว่า
ไหนไหนไหน
นั่นนั่นนั่นน่ะ ปืนใหญ่อะเสียงปืนใหญ่ โอเคขายไม่ได้ ไม่หมดได้ไหมไม่ได้
ไปขึ้นเรือขึ้นเรือ
ไม่ได้ ไม่ไม่ซื้อ quest สองอันดิ
ยิงตัวเองขึ้นเกาะเลยไหม
อยู่บนเรือเลย
ยิงหัวกะโหลกกระซิบข้างหูแล้วตายตายตายแน่ตายไม่จำเป็นอย่ายิงนะเพื่อนโอ้โหแสงโคตรสวยไอ้เหี้ยแสงสีม่วงอ่ะแสงเหนือโคตรสวยเลยอ่ะ
โอ้มันหุบธงอยู่ได้อยู่
แต่ถ้ามันจะไล่เราเราทวนลมเลยนะ
ใช่ทนลมเลยรอดยังไงก็รอด มั่นใจได้
ว่าเรือเล็กแม่งเล่นง่าย กี่คนไม่รู้แต่เรือใหญ่อย่างนั้นกูก็ไม่อยากผ่านเหมือนกันแหละ
อุ้ยแต่ของเยอะจริงนะ
เยอะดิกูต้องบอกอยากให้ไปขายเนี่ย